นี่คือการประกาศเตือนภัยฉบับพิเศษนะครับ เกี่ยวกับพายุคัลแมกี ซึ่งตอนนี้กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยเราโดยตรงเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ มาจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สิบสาม ล่าสุดเลย ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดแล้วครับในตอนนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดของพายุลูกนี้กันก่อนเลยดีกว่า ว่าตอนนี้พายุไปถึงไหนแล้ว และความรุนแรงของมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะครับพายุโซนร้อนคัลแมกิได้อ่อนกำลังลงมาเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว แต่จุดที่น่ากังวลจริง ๆ ก็คือตำแหน่งของมันครับ ตอนนี้ศูนย์กลางของพายุเนี่ยอยู่ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีไปทางตะวันออกแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น และกำลังมุ่งหน้ามาทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดการณ์กันว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่อุบลราชธานีก่อนเที่ยงของวันนี้เลยครับ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยครับ ผลกระทบที่จะตามมาในอีก สาม วันข้างหน้านี้จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราต้องจับตาดูทั้งสถานการณ์บนบก แล้วก็ในทะเลด้วยครับ ถ้าดูภาพรวมนะครับ อิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้เกิดฝนตกหนักทั่วประเทศไทยตอนบน ยาวไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนเลย โดยเส้นทางของฝนจะเริ่มจากวันนี้ที่ภาคอีสานกับภาคตะวันออกก่อน จากนั้นพรุ่งนี้กลุ่มฝนก็จะขยับตัวไปตกหนักที่ภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือ และจะยังคงตกต่อเนื่องที่ภาคเหนือไปจนถึงวันที่ เก้า ค่ะ ทีนี้มาดูบนบกกันบ้าง อันตรายหลักๆเลย มาจากปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับ พื้นที่ลาดเชิงเขา และที่ลุ่มต่ำต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรก็อาจจะได้รับความเสียหายได้ ก็อยากให้เตรียมป้องกันกันไว้ล่วงหน้าด้วยค่ะ ผลกระทบไม่ได้มีแค่บนบกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าในทะเลก็มีคำเตือนที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน โดยเฉพาะเลยคือฝั่งทะเลอันดามันครับ ในทะเลอันดามันนะครับ คาดว่าคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย คลื่นอาจจะสูงได้ถึง สองถึงสาม เมตร แต่จุดที่อันตรายที่สุดก็คือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า สาม เมตรเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าอันตรายอย่างยิ่งยวดเลยนะครับสำหรับการเดินเรือทุกชนิด เอาละครับ ต่อไปเราจะมาลงรายละเอียดกันให้ชัดขึ้นไปอีกว่าพื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังในแต่ละวันบ้าง ไล่ไปเลยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับ เรามาเริ่มกันที่วันนี้ก่อนเลย วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน มีบางพื้นที่นะครับที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในระดับสูงสุดเลย คือมีความเสี่ยงที่จะเจอฝนตกหนักไปจนถึงหนักมากเลยครับ และนี่คือ เก้า จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่อยู่ในเกณฑ์การเตือนภัยระดับสูงสุดสำหรับวันนี้เลย ไล่ไปนะครับ มีอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ศรีสะเกษยโสธร สุรินทร์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ย้ำนะครับว่าในพื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณน้ำฝนอาจจะสูงเกิน เก้าสิบ มิลลิเมตรได้เลย ขอให้เฝ้าระวังสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดที่สุดเลยครับ ทีนี้นอกจากกลุ่มจังหวัดที่เสี่ยงสูงสุดเมื่อสักครู่นะครับ วันนี้ยังมีพื้นที่อื่น ๆ ที่เสี่ยงฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ในอีกหลายภาคเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือบางส่วนอย่างเช่นเพชรบูรณ์ พิษณุโลก ภาคอีสานตอนบน ภาคกลางนี่ก็รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะครับ ภาคตะวันออกนี่ก็เกือบทั้งหมดเลย ไปจนถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันตั้งแต่พังงาลงไปเลยครับ แล้วสำหรับวันพรุ่งนี้ล่ะ ศูนย์กลางของกลุ่มฝนนะครับ คาดว่าจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกมากขึ้น นั่นก็หมายความว่าพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก จะเน้นไปที่ภาคเหนือส่วนใหญ่ อย่างเช่นเชียงใหม่ ลำปาง ภาคอีสานตอนบนอย่างเลยหนองคาย แล้วก็ภาคกลางตอนบนและตะวันตก เช่นนครสวรรค์ กาญจนบุรี ส่วนทางภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวัง สี่ จังหวัดเดิมอยู่ครับ พอถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ผลกระทบจะเริ่มจำกัดวงแคบลงแล้วครับ โดยจะไปเน้นที่ภาคเหนือเป็นหลักเลย โดยเฉพาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แล้วก็พะเยา ซึ่งจะยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องอยู่ครับ โอเคครับ ในสถานการณ์แบบนี้ การปฏิบัติตัวให้ถูกต้องคือเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย เรามาดูข้อแนะนำอย่างเป็นทางการกันดีกว่าครับ ว่าควรจะทำยังไง มาเริ่มที่คำแนะนำสำหรับคนที่อยู่บนบกก่อนนะครับ หลักๆเลยคือให้ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลาก ส่วนสำหรับชาวเรือในทะเลอันดามัน ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง แต่คำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติครับ และหัวใจที่สำคัญที่สุดในตอนนี้เลยก็คือ การติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานี่เน้นย้ำมาเลยว่า ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด เพราะว่าสถานการณ์มันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าหากต้องการติดตามข้อมูลล่าสุดแบบ Real Time เลยนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะโทรสอบถามก็ได้ครับ ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ เราได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนี้ เพียงพอแล้วหรือยัง ก็ขอให้ทุกพื้นที่ที่อยู่ในเขตเฝ้าระวังปลอดภัยนะครับ